บางคนก็ยังมีความสงสัยว่า ทำไมทำบุญมากมาย จิตใจยังเป็นทุกข์อยู่ ทำไมรักษาศีลอยู่เรื่อยๆ ทำไม ไม่เห็นมีอานิสงส์อะไร ทำไมนั่งภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เรื่อยๆ ทำไมไม่เห็นอานิสงส์ มันก็จะเห็นได้ยังไงล่ะ ก็ว่าผู้นั้นตั้งใจอยาก อยากในการทำบุญ อยากให้บุญตอบแทน อยากจะให้ศีลตอบแทนจากการที่ตนรักษา อยากให้การภาวนาของตนตอบแทนเป็นอานิสงส์ ก็มันอยากนี่ มันจะได้อะไรล่ะ ความอยากนั่นแหละ คือตัณหา มาฝึกให้ละให้ปล่อยวาง ไม่ใช่พากันมายึดมาอยาก